ขอเสียงปรบมือ
นี่เอาตัวนี้อีก บัญชีนะ
บ่เสื้อมันคือจั่งมันเพิ่มออกมาทางนอกโพด มันบ่ล็อก
สาม สี่ พวกเราขอก้าวผ่านองค์ตำนานขององค์เทพ เลื่องลือชื่อคเนศเป็นองค์เทพแห่งปัญญา รอบรู้ทั่วทุกจักรคอยปัดเป่าแก้ปัญหา พวกเราคอยบูชาขอพึ่งพาองค์คเนศวร สวัสดีครับ พวกเราสตาร์เชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีชมพู ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรียก เล่น พร้อม พร้อม เล่น พร้อม พร้อม เล่น ลงสนาม สาม สี่
ลงสนามด้วยความสมัคร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
หก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เจ็ด สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สีชมพูพร้อมเชียร์ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สู้เขา เอาชัยชนะ อย่าลดอย่าละ มานะเข้าไว้ อดทน และมีวินัย เอาชิงเอาชัย มาให้สีเรา
สู้เขา
อดทนและมีวินัย เอาชิงเอาชัยมาให้สีเรา นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า
6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7
55 ปี
คนกล่าวขาน จากตำนานช่วยฝึกฝน สารพัดช่างแห่งสากล เทคนิคนครอุบลเลื่องชื่อและมือ สามสี่
พวกเราขอเชิญบทเพลงประจำสถาบันสาม สี่
พวกเราขอเชิญบทเพลงประจำสถาบัน เทคนิคนครอุบลเทคนิคนครอุบลเทคนิคนครอุบล
ลงสเต็ป. แต่ไม่ได้ใช้มือมานานแล้ว
ตั้งใจเรียนเพียรขยัน หวังอนาคตรุ่งเรืองกันใจ ในโลกไม้เอ็นเน หัวทเวทเพื่อสิทธาการศึกษา เพื่อทุนเรือเรือทองของสภา มุนี น้อมนำใจให้ทุกคนเป็นคนดี งานแห่งนี้คือเทคนิคนครอุบล 5 6 7 8 นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 เชียร์
กินกันได้เลยระหว่างสีม่วง
2 3 4 5 6 7 8 8 2
ลงสเต็ปเลย
3 4นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 3 2 3 4
5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7
3 4แม่กูได้แม่กูได้แม่กูได้กูได้แม่กูได้ไม่แค่มาโอเคโยเนคนเลือดคนเล่นไม่ยอมให้ใครลบหลู่
เกียรติศักดิ์ของเราของเรายังรู้รู้เกียรติศักดิ์สู้สู้
3 4นับ
1 2 3 4 5 6 7 ท่าสวยว่ะ
คัก โอ้ คือดีแท้ ยาวๆ
ต้องได้รับเสียงปรบมืออย่างนี้ สุดยอด
ใครจะเขาเลือกเอาตัวหน่อยไปเฮ็ดเนี่ย
ยัง
ยังมีต่อ ดูแล้วดูเต็มที่
สามสี่ ย้อยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน เสียงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์
เทวดาจะลงมาเชียร์ ย้อยฟ้าท้าดินได้ยิน เสียงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดาจะลงมาเชียร์
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
สี่ สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด
เชียร์
ยังมีอีก ยังมีอีก อันนี้เพิ่งครึ่งทาง
สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่ สอง สาม
ยังมีไฮไลท์อีกเยอะ
สาม สี่ To be number one.
สามสี่